ครับสวัสดีนะครับ พบกับเรานะครับช่องพลายสาละวินนะครับ <coughs> หลังจากที่ ไม่ได้ ถ่ายคลิปให้ดูนานแล้วครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับอาการของ พลายสาละวินนะครับให้แม่ๆพี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ ว่าช่วงนี้นะครับ สาละวินเราก็จะอ้วนมากๆเลยนะครับ อาการก็จะดูแปลกๆหน่อยนะครับ จะตกมันหรือเปล่านะครับ ก็รอลุ้นว่าจะ อยู่ได้นานแค่ไหนนะครับอาการอย่างนี้นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูตั้งนานนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้นะครับนี่ นี่ครับฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับฝั่งนี้นะครับขมับใกล้ๆกับ ตานะครับ นี่นะครับ เปิดอย่างแรงเลยครับรู รูน้ำมันนะครับ อ้วนนะครับตอนนี้ ครับส่วนเชือกนี้ก็เป็นน้องอีกเชือกหนึ่งนะครับ ลิซ่าลิซ่า ลิซ่าสวัสดีก่อนเร็วสวยเร็ว สวยเร็วสวยสวัสดีก่อนเร็วสวย สวัสดีเร็วสวัสดี สวัสดีก่อนวะสวัสดีเร็ว เร็วสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีสวยๆเร็วสวยสวัสดีเร็ว สวัสดีสวัสดีเร็ว สวัสดีกวักมือด้วย ครับความน่ารักของน้องครับน้องลิซ่านะครับ มาอยู่กับคุณตาสาละวินนะครับก็ เกือบจะถึงปีแล้วนะครับ นี่นะครับ อาการ จะตกไม่ตกอยู่ห้าสิบ ห้าสิบนะครับ ช่วงนี้นะครับ เราก็ต้อง เช็คดูอาการตลอดนะครับช่วงนี้ ว่าจะ ตกมันตอนไหน เดี๋ยวต้นหญ้าให้น้องลิซ่ากินก่อน ลิซ่าจ๋า กินอ้อยไหม ออกเสียงเร็วเสียง เสียงเร็วออกเสียงเร็วเสียง เสียง เสียง เสียงดังๆวะ เออ เออเดี๋ยวให้กิน สาละวินกินต้นกล้วยดีกว่า เอ้ยหนัก โอ้ย ดูเนื้อหนังนะครับ ดำเมี่ยมเลยนะครับตอนนี้ โอ้ลมแรง เช็คดูอาการนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ สาละวินจะมีงาน บ่อยนะครับ ก็ต้องเช็คดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อาการก็จะเริ่มออกนะครับตอนเช้านี้ ขมับซ้ายนะครับออกก่อน นี่นะครับ นี่นะครับจะออกอย่างนี้นะครับออกได้ประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะครับ ตรงที่เป็นจุดขาวๆนะครับ ขมับก็เริ่มเต็มนะครับตอนนี้ บ่อน้ำมันของพลายสาละวินก็จะ เริ่มมีแล้วครับปีนี้ ไม่รู้ว่าจะตกตอนไหนนะครับ ต้องเช็คอาการอัปเดตอาการอยู่บ่อยๆนะครับช่วงนี้ เฮ้เราแวงไปทั่วเลยเนาะไม่เนี่ย ครับส่วน หนูน้อยตัวนี้นะครับกินเก่งมากๆเลยนะครับนี่ ลิซ่าแสนดื้อ โตโตเร็วมากๆเลยครับอ้วนจริงๆนะครับตั้งแต่มาอยู่ กับพลายสาละวินนะครับน้องลิซ่านี่ ซ่า เร็ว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  มาเร็วมาเร็ว ครับบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับ ที่บ้านพลายสาละวินนะครับ วันนี้แดดไม่ค่อยออกนะครับ ธรรมดาก็จะเอาไปผูกไว้ที่ทุ่งนะครับช่วงประมาณนี้นะครับ แต่ช่วงนี้นะครับก็ save save ไว้ก่อน เพราะว่าบ่อน้ำมันของ พลายสาละวินก็จะเริ่มมีนะครับ ต้องเช็คดูอาการนะครับ ว่าปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไงนะครับ ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ในบ้านของ พลายสาละวินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรง ที่ให้ สาละวินอยู่นะครับ แต่ก่อนก็เป็นของพลายทองดีนะครับ มันก็จะผุแล้วนะครับเพราะว่าใช้การมาก็หลายปีแล้วนะครับประมาณสิบกว่าปีนะครับ ก็พอได้หลบแดดหลบฝนนะครับ ตัวเล็กนี่กินเก่งนะครับนี่ กินจริงๆกินเหมือนกับ ช้างเชือกใหญ่เลยนะครับ ดูท้องนะครับดูท้องของน้องนะครับ ตัวเล็กขนาดนี้นะครับกิน เหมือนกับ ช้างตัวใหญ่เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับจะเช็คดูอัปเดตอาการ ให้พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับดู เรื่อยๆนะครับช่วงนี้เพราะว่าเพราะว่า ใกล้ถึงเวลาของ พลายสาละวินแล้วนะครับที่จะ ตกมันนะครับ ก็ต้องเช็คดูอาการบ่อยๆ เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตให้ดูอีกนะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ